นี่คือท่อน้ำครับสายวันน้ำหยดครับน้องเบิ้งครับ ข้าวโพดเพิ่นก็ ผสมยามาเรียบร้อยแล้วครับ มันสิอ้าเม็ดมันสิลงครับ แล้วยกมันก็สิให้ติดตาม ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเบิ่งปลูกข้าวโพดครับ มื้อนี้เพิ่นปลูกข้าวโพดอีกแล้ว ปลูกข้าวโพด แบบสมัยใหม่ล่ะซุมื้อคือมีเครื่องมือบ่คือแต่ก่อนก็ใช้ไถดึงเอาครับ ตอนนี้เพิ่นใช้อีแก๊ปเพิ่นเอิ้นอีแก๊ปปลูกครับ ฝากพี่น้องไปเบิ่งครับ ครับนี่เพิ่นก็วาง วางสายท่อน้ำครับน้ำหยดครับ เพิ่นใช้ระบบน้ำหยด มื้อนี้มื้อวานก็ฝนตกครับมื้อนี้เพิ่นถือปลูกข้าวโพดแล้วครับ นี่คือท่อน้ำครับสายวันน้ำหยดครับน้องเบิ่งครับ คันฝนบ่ตกก็ใช้น้ำครับเจาะน้ำบาดาลครับ พาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่แหละเจ้าของสวนเพิ่นครับอันนี้มื้อนี้มาถ่ายครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ข้าวโพดเอิ้นข้าวโพดหยังนี่
อย่างซ้อนแดงมัน
ฮะข้าวโพดข้าวเหนียว
โคตรหวาน
โพดหวาน
อืม
โพดหวานมีสอนแดงนำบ่
ที่ห่อเขาเนาะ
ห่อเขา อันนั้นเด้อคือเม็ด เม็ดใหญ่เด้อตัวนี้ คือกันบ่นี่
กัน
นี่คือจังเม็ด คือจะสีแดงอันนี้สีเหลือง
อ่าตัวนี้มันสุกเนาะ
สุกแล้ว
อืม
สุกก็แดงซั่นบ่ อืม
นี่ตัวนี้มันพอกินนี่
นี่นี่เท่าใดทุ่งหนึ่ง
ฮะ
กิโลหนึ่งบ่นี่
โลหนึ่ง
จักบาท
โอ้จักบาทเก้าร้อยบ่
ครับข้าวโพดหวานครับตอนแดงก็ว่าเก้าร้อยครับกิโลหนึ่งนะนี่ ทุ่งหนึ่งครับ เบิ่งวิธีครับเป็น เก็บเม็ดแหละครับ ข้าวโพดเพิ่นก็ ผสมยามาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นข้าวโพดหวานครับ ใส่ยาอีกบ่นี่
บ่
ครับผสมยากันแมลงครับ เป็นด้วงกินครับ นี่ก็เพิ่นสิเริ่มปลูกแล้วครับนี่ เอาคุมัดแอวครับ ใส่เม็ดข้าวโพด เออถุงมือยัง สิหน่อย
มือมันน้อย
มันว่าแดงชัยมือ
ตั้งแต่ใช้
มวยหลามวยใบรวยบ่
ใบรวยแต่พอตี
เออติ้งอยู่ตลาดอัดบ่
ยังตราเมียนตลาด
อ๋อ
ลูกติ่งเนี้ยเมียนลวกเลย
ฮะ
ลูกติ่งเนี้ยเมียนลวกเลย
ครับนี่ก็ มาเบิ่งเพิ่นปลูกข้าวโพดเอานี่หยอดเม็ด ครับ
อันนี้แค่แดงอันนี้เอง
อุปกรณ์
แกง
โอ้สู้ สู้อะโตอยู่บ่ได้ดอก ไว้
มันตกเท่าละสามเม็ด
ยุง งื้อ
อืมปรับบ่ได้บ่
เออ
อันน้อยที่อยู่ในมือแล้วไปเลือกนางใบเกลือ
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่
แก๊บไอ้แก๊บ
อีแก๊บ มันมีขนาด ของมันอยู่นะครับข้างใต้ ยอดเธอจากเม็ด
เทละเม็ด
เทื่อละเม็ด ครับ มีขนาดพอดีพอดีบ่ห่างบ่ทีเลยครับนี่ มีขนาดวัดพอดี เบิ่งเบิ่งเบิ่งขนาดเบิ่งแน่น่ะให้ยก
นี่ขนาดมันนี่จากนี่นี่นี่
เออ ขนาดนั้น เวลานั้นมันเป็นจังไดคือจังมันปลูกได้มันอาได้มันบ่อยู่
มีสปริงดึง
ปิงดึง วันนี้ก็ ครับนั่น เพิ่นซักจึบเพิ่นโยกมือครับ โยกมือให้เม็ดข้าวโพดมันลงครับคัน
ปักจึกโยกแอว
คันบ่โยกอะ เม็ดมันก็บ่ลงครับที่ค้างอยู่ในนั้นครับ พอโยกมือครับเนี่ยมันสิอ้าข้างใต้ นี่ก็เพิ่นวางสายท่อน้ำหยดครับ วางไว้ได้ขนาดหมดเลยครับนี่ พี่น้องเห็นอยู่ เพิ่นวางไว้หมดได้ขนาด ตอนนี้ก็ เพิ่นมาปลูกตามสายนี่นะครับ ปลูกข้างข้างท่อนะครับข้าง ท่อน้ำหยดนี่ครับ เพิ่นปลูกข้างนึงแล้วครับเพิ่นก็ว่าจะปลูกข้างนี้อีก เป็นสองแถวครับเป็นร่องคู่ครับสายน้ำหยดอยู่กลางครับ ครับ พี่น้องเบิ่ง เพิ่นวิธีการเพิ่นปลูกข้าวโพดครับ วังหน้าแล้งว่าเดือนห้าเนี่ยครับเพิ่นก็ปลูก ปลูกแล้วมันบ่ฝนครับน้ำบ่เพียงพอก็ แห้ง ได้หลายปานใดบางชุดหมดก่อน
จุดไหน
ฮะ หมดก่อนพุ่นนะ
ก้อนมันก็ได้หลายแน่อยู่
เท่าใด
สามหมื่น
สามหมื่น โอ้ สามหมื่นนี่ ดินหลายปานใดนี่
ไล่สองงาน
หลายสองงาน งวดหนึ่งได้สามหมื่น เออวันนี้ อันนี้งวดที่สองนะ
นี่งวดที่สอง
งวดที่สองเออ ครับอันนี้ก็เป็นปลูกข้าวโพดคุ้มค่าครับ งวดที่สอง อันนี้ ปีหนึ่งมันปลูกได้จากงวด
สามงวด
สามงวด งวดละสามหมื่น โอ้ ปีหนึ่งเกือบตกไปแสนเลยนะ เฮ็ดรายได้หลายครับพี่น้อง นี่เพิ่นปลูกแล้ว ที่เพิ่น หนึ่งไร่สองงานครับ เพิ่นเพิ่นใช้ระบบน้ำหยดหากถ้าบ่ฝนก็ ปั๊มน้ำครับน้ำหยด ใส่น้ำหยดเอาครับ ช่วงหน้าฝนนี่สิได้ ดีอยู่ครับเพราะว่า บ่ต้องใส่น้ำหยดปานใด ฝนมาเรื่อยๆครับ อันนี้มันเข้าหน้าฝนแล้ว คันหน้าฝนกับหน้าหนาวตอนไหนดีกว่า
หนาวหนาว
หน้าหนาว
หนาวหนาวดีกว่า
อืม อากาศบ่ร้อนเนาะ
บรรยากาศมันดี
อืม บรรยากาศดีมัน บ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยนำ อืม อันนี้ก็ แถวหนึ่งนะครับแล้วล่ะครับนี่อันนี้ก็ ที่สี่ย่างทางพริกแถวหนึ่งครับแถวที่สองนะครับนี่ ปลูกสองแถวครับ ร่องหนึ่งสิมีสองแถว ครับ สายน้ำหยดที่อยู่กลางครับนี่ ห่างกัน ห่างกันประมาณสามสิบเซนนะครับ ปลูกไปตามสายเนี่ยครับข้างข้างซ้ายนี่ครับ ก่อนที่วางสายนี่ก็เป็นดึงเสือกอย่างดีครับ ดึงเสือกวางสายให้มันซื่อครับ มันจะได้ซื่อได้งาม ครับนี่ก็ระบบน้ำหยดครับ เพื่อนวางไว้ครับพี่น้องเบิ่งครับ มีว่าวปิดว่าวเปิดครับพี่น้อง ว่าวปิดว่าวเปิด ครับนี่มื้อนี้ก็มาหัดปลูกน้ำเพิ่นเด้อครับนี่ หยอดเม็ดข้าวโพดสิครับ คันโยก บ่โยกอะ เม็ดมันสิค้างครับสิค้างอยู่มันสิบ่ลง มันสิบ่ออก
ยกเอิ้นยุลายูยูยกมาเลยไหมเอิ้นมันสิยกหางเอง คันยูมามันสิยกหางเองมัน ว่าต้องซับแห้ง
มีซับแห้งโพดเพราะว่ามันโพดดินมันเข้า
มันเลิก
ดินเปียกที่มันเกิดอยู่ตรงเนาะ แล้วมันหล่นยังก็ยัง ค่อยคล่องแล้วเด้อพี่น้องค่อยคล่องแล้ว นี่ครับนี่ก็ลองอยากลองเบิ่งครับอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งปลูกข้าวโพดครับมาถ่ายเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งครับปลูกน้ำอีกแก๊บนี่ครับ อีกแก๊บนี่ครับเป็นหู้ครับ เวลา เราปลูกสักลงไปปุ๊บนี่ เราจะโยกโยกมันก็สิอาสิครับ มันสิอาเม็ดมันสิลงครับ แล้วเรายกมันก็สิปิดเอาอันนี้เอาไปซักดับดินครับจึ๊บนี่ อีกแคปครับ ครับนี่ เพิ่นปลูกมาหลายปีครับ พี่น้องเบิ่งทำนี่ครับ ติดตามผู้เบิ่งผลงานด้วยครับว่าสิออกดีหรือบ่ออกอย่างไรก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งครับ จะได้มาทายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ พี่น้องปลูกข้าวโพดรายได้ดีครับ เพิ่นปลูก ปีหนึ่งสามงวด ดิน ดินไร่สองงานครับเพิ่นได้สามหมื่นครับต่องวด ตกไปแล้วปีหนึ่งเพิ่นที่ได้เก้าหมื่นครับ เก้าหมื่นเศษๆเลยครับ พี่น้องติดตามเบิ่ง ผลงานว่าสิงามบ่ครับอันนี้ออกดีบ่ครับไอ้รับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ติดตามให้นำแน่ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ